สวัสดีค่ะ IC พรีมค่ะ ตอนนี้นะคะทีมงานแผนก เอส ดี สอง บริษัทหลักทรัพย์ฟิลิปของเรานะคะ ได้ทำการหยุดเชื้อเพื่อชาติทำงานกันจากที่บ้านค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะมีการ work from home นะคะ แต่ว่าเราก็ยังสามารถที่จะทำงานได้ตามปกติเหมือนกับอยู่ที่ออฟฟิศเลยค่ะ แต่อยู่บ้านเนี่ยก็อาจจะมีเหงาๆไปบ้างนะคะ ไม่ได้เจอเพื่อนๆที่ออฟฟิศ เรานะคะก็เลยจัดทำเป็น challenge การออกกำลังกายที่บ้านกันขึ้นมาค่ะ สำหรับใครที่กำลัง work from home อยู่นะคะ สามารถนำวิธีการออกกำลังกายแบบนี้เนี่ยไปใช้ที่บ้านได้ด้วย และไปติดตามการออกกำลังกายที่บ้านของทีมงานของเราได้เลยค่ะ